ท่านโอรสสวรรค์ยอมรับว่าข้าเป็นผู้ชนะในการประลองครั้งนี้ งั้นคำพูดของคุณหนูจีเหยาเสวียที่พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ยังถือว่ามีผลอยู่ใช่หรือไม่ ข้าต้องได้เป็นสามีของนางสินะ นี่แกร่วมมือกับซูชิวใช่ไหม มาหลอกลวงพวกข้า คิดว่าพวกเราโง่หรือไงกัน ท่านโอรสสวรรค์เขายอมแพ้การประลองโดยเจตนาอันดีงาม เพราะต้องการให้ความแค้นของเขากับตระกูลจีจางหาย นี่เขายอมลงทุนเอาชื่อเสียงของตัวเองมาทิ้งเพื่อเจ้าเลยนะ นี่มันชักจะเกินไปแล้ว พูดจาทำร้ายท่านโอรสสวรรค์เพียงนี้ จิตใจพวกเจ้าทำด้วยอะไรกัน ใช่แล้วคุณหนูจีนี่มันเกินไปจริงๆ คนอื่นเขายอมถอยทีละก้าว แต่เจ้ากลับทุรังอยู่ได้ ก่อนหน้านี้เหยาเสวียพูดพลังปากไปโดยไม่คิดแน่นอนว่าทางเราไม่ผิดคำพูดแน่นอน แต่หากท่านสหายสนใจจริงๆ ข้าก็อยากเชิญท่านมาที่คฤหาสน์เพื่อปรึกษาเรื่องแต่งงานได้ เอ๋ท่านพี่ หากเรายังยืดเยื้อพูดวาจาไปกว่านี้ มีแต่สร้างเสียงหัวเราะย้อนเรา เรากลับไปคิดทางแก้ไขที่บ้านกันก่อนเถอะนะ หากชายคนนั้นกล้าไปหาที่เราถึงบ้าน เราก็จัดการได้อยู่แล้ว หากเป็นเช่นนั้นงั้นข้าจะเตรียมสินสอดไปขอถึงที่บ้านตระกูลจีเลยละกัน ดูเหมือนว่าตระกูลจีจะเกลียดท่านเข้ากระดูกดำจริงๆ แล้วมันยังไงนางคิดจะสละทุกอย่างเพื่อแก้แค้นข้าอย่างนั้นหรือ ถ้าหากนางยังยืนการจะล้างแค้นข้าให้ได้ เดี๋ยวข้าจะตบให้ดังสองข้างเลย ท่านสหายพี่ซูพวกเราจะรวยกันแล้ว ได้เงินเท่าไหร่อย่างนั้นหรือ หากส่วนของตรงตู่ออกก็ได้เยอะถึง60 ล้านเลยละ ท่านโอรสสวรรค์ช่างฉลาดยิ่งนัก หาเงินได้ไวเพียงนี้เลยอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวข้าจะรีบส่งคนของข้ามาจัดแจงส่วนพี่ซูให้ นายท่านแย่แล้วขอรับ หินเทพของพวกเราโดนปล้นอีกแล้วขอรับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วได้เห็นหน้าโจรไหม เราเห็นเพียงชายคนหนึ่งสวมฮู้ดสีดำ มอบแหวนเก็บของมาแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า จะจับข้ายังทำไม่ได้ แล้วจะฆ่าข้าได้อย่างไรกัน ผู้พิทักษ์ของเย่หงอยู่ เย่หนิง เพื่อความปลอดภัยเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า เจ้าอย่าได้ขัดขืนเลย นี่มันสุดยอดวิชาตระกูลเย่ ทักษะท่องโลหิต คิดจะหนีอย่างนั้นหรือ อย่าได้หวัง นางบ้านี่คืนสู้กันก็มีแต่แย่ ข้าต้องออกไปเดี๋ยวนี้ บ้าเอ๋ยยังจะพยายามหนีอย่างนั้นหรือ ขอบคุณผู้อาวุโสโมที่เข้ามาช่วยเหลือ เจ้าคนนั้นมันมีสุดยอดวิชาท่องโลหิต เป็นความเร็วที่หาผู้ใดเทียบ โปรดวางใจได้ ข้าได้ใช้อาคมเครื่องรางติดตามกลิ่นอายของพวกเขาเอาไว้แล้ว แม้ว่าเขาจะหนีขึ้นสวรรค์หรือลงนรกก็ไม่อาจหลุดพ้นจากเงื้อมือของข้าได้ ชายคนนั้นใช้วิชาลับอย่างวิทยายุทธลับใต้อักษรอย่างนั้นหรือ ตอนที่เขาสู้กับผู้อาวุโสเย่หนิง มันมีลำดับช่วงท่าคล้ายคลึงกับโอรสสวรรค์เป็นอย่างมาก ไม่ถึงกับมากแต่ก็8ส่วน แต่เจ้านั่นรู้ตัวอยู่แล้วว่าเย่หนิงติดตามตัวอยู่ก็เลยเลือกที่จะทิ้งแหวนไปที่อื่นสินะ แสดงว่ามันต้องมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ แถมยังต้องแข็งแกร่งอีกด้วย มีหนำซ้ำยังมีวิชาลับคล้ายกับตำราเก้าอักษร งั้นก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นคนของจากตระกูลโอหยางจากจงโจ ไม่คิดเลยว่ายังไม่ทันตามหาพวกเขากลับมาก่อเรื่องเสียก่อน เรื่องนี้ไม่ควรปล่อยให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เก็บเอาไว้เป็นความลับจากไถซูรวมถึงตระกูลเย่ด้วย ข้าจะไปที่จงโจ ระหว่างที่ข้าไปข้าฝากปิดข่าวเรื่องของข้าให้หน่อยนะ ท่านโอรสสวรรค์ข้าจะไปด้วย แน่นอนสิ ตอนนี้ข้าต้องหาทางกำจัดตระกูลโอหยางและเอาวิชาลับกับหินเทพมา ก่อนที่ตระกูลเย่จะตามเรื่องทัน ณ ที่แถบชายแดนเมืองหลวง ด้วยความเร็วอย่างนี้น่าจะใช้เวลาเดินทางถึงตงโจว7 วันเป็นแน่ แล้วได้ข่าวคราวของพวกตระกูลนั่นหรือยัง พอจะสืบได้บ้างแล้ว บนพื้นผิวของพวกเขามีเซียนน้อยขั้นสูงสุดคอยประจำการอยู่ และพวกเขามีความสัมพันธ์แบบคู่นักบำเพ็ญเพียร เหล่าผู้สวมฮูดดำไม่เกรงกลัวที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อแย่งชิงหินวิญญาณเทพเช่นนี้ ข้าเกรงว่าคนของอีกฝั่งใกล้จะเจียนทลายขอบเขตเป็นเซียนแล้วแน่ๆ บังอาจมาขโมยลูกพิษของข้าและยังจะใช้ลูกพิษของข้าไปพัฒนาตนอย่างนั้นหรือ ไม่มีสิ่งใดได้มาฟรีๆในใต้หล้าแห่งนี้หรอกนะ แล้วท่านนรกสวรรค์จะทำเช่นไร ในเมื่อพวกเราลงมือในนามคนของไถซูไม่ได้ งั้นข้าก็คงต้องใช้นามศิษย์น้องสตรีสองของข้าที่ล่วงลับไปแล้วก่อน ศิษย์น้องสตรีสองอย่างนั้นหรือ ไม่สิข้าควรบอกว่าเป็นศิษย์น้องชายสองดีกว่านะ มันไม่สำคัญหรอกว่าจะน้องสาวหรือน้องชาย สรุปก็คือเสี่ยวอวี่เฟิง เดี๋ยวพี่ชายคนนี้จะไปล้างแค้นให้เจ้า เจ้าจงเฝ้าดูอย่างดีในห้วงแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเถอะนะ เช้าวันต่อมา สามีกำไลนี้เป็นเช่นไรอย่างนั้นหรือ กำไลหยกสลักมังกรและหงส์ระดับหายาก หากท่านหญิงชอบก็เอาเลยเถอะนะ เด็กน้อยเจ้าดูไม่ใช่เด็กเรียนหนังสือเลย และก็ไม่น่ามีความรู้ แต่กลับเชี่ยวชาญในการขโมยนัก ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ เหมือนเคยเห็นเด็กคนนี้จากที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะ